สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องมวยปล้ำเร่สตอรี่นะฮะกลับมาพบกันในครั้งกับผมโดโมโเ,เช่นเคยแต่คราวนี้เป็นคลิปไลฟ์เรียกชันนะฮะเกี่ยวกับในส่วนของดราฟต์นั่นเองซึ่งอันนี้เป็นดราฟต์เดย1ก็คือดราฟต์ของฝั่ง SmackDown นะเดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมีใครดราฟต์กันบ้างแล้วใครจะย้ายไปที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับ เขาบอกว่ามีคือตอนเนี้ยต้องบอกก่อนว่ากฎกติกาของดราฟเนี่ยก็คือเหมือนว่าครึ่งหนึ่งจะโดนดราฟวันนี้อ่าและและอีกครึ่งหนึ่งจะไปโดนดราฟในรอแล้วก็จะเป็นฟรีเอเจนต์ถูกไหมเหมือนตอนนี้เป็นฟรีเอเจนต์กันอยู่อ่ะเออฮะแล้วก็มันจะมันจะส่งผลอีกทีก็คือหลังหลังจะชาวชัว ซอนย่ากับอาดับเทียสออกมาเลยะเซลป็นนี้เป็นสองคนนี้อ่ะครับอืม first pick สักดาวเลือกโลมันเลนเอออยู่แล้วอ่ะก็อยู่แล้ววะเออเราไม่ต้องมากากหรอกแหมนี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปด้วยขึ้นรูปด้วยต้องโลมาเลนอยู่แล้วจะจะไปเหลืออะไรล่ะ ต้องเป็นเฟิร์สพิกอยู่แล้วเฮียดแท็แมกกาฟีรอเลือกบิกอีก็จะไปอะไรยะ <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเอร์ไฟตอนนี้ธรรมดาธรรมดาตา้องเลือกแชมป์โลกอยู่แล้วใช่ไหมออไม่รู้ว่าข้างหลังนี่รูปจะขึ้นพอวะนะอ่ะชาลอตชาลอตฮะ ไลกดาวเลือกชารลอตนะ What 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 is that What เอารอเอาเบียงกา้งกาไปเลไปไหนวะผมหาลูกก่อนนะเบียงก้าเบียงก้า เอาอาดราฟรอบแรกนะเป็นเป็นชุดนี้ดรดชุดแรกก็คือเนี่ยสี่คนนี้เลยเออ เดี๋ยวนะชาร์ลอตทำไมมาอยู่อะไรครับเนี้ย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 กลับมารอบใหม่จะลาจะดราฟครึ่งหนึ่งอันนี้รอบสองไหม Drew! McIntyre uh, Rado อ่าเคโบของรอของรอป่ จับแยกได้หรออ้า New Day เอา่ารอเอาเอชไปอีกอเอาเอชก่อนขึ้นลูกเอชก่อนขึ้นง่ายกว่า พ <laughs> อาะไอมิวเดนี่ต้องเอาสองรูป <laughs> อ่ะแล้วก็เอาผมสรุปทีเดียวนะ <laughs> ไม่ทันแล้วกดไม่ทันและหาลูกไ,ไม่ทัน่ะลูกไม่ทัน อาดูมาโอเคโอเคโอเคสองแค่2รอบนี่ก็อไอ้นี่แล้วนะนานแน่นแล้ว สรุปรอบสองนะสรุปรอบสองก็จะมีรอ Raw ได้อาเคโบรใช่ไหมแล้วก็เอชส่วนสมักดาวได้ดู Drew กับนิวเดย์ไปนะครับตามนี้ตามนี้เดี๋ยวไปดูกันต่อรอบต่อไปว่าเป็นยังไงต่ออันนี้ก็เป็นโปรโมของดูนะต่อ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 ลดลดขนาดก่อน เว็บนี่อย่างเงี้ยละ่ะ <c oughs> อ่ะทิกแรก <c oughs> อะไรเอ้ยสวัสดาวที่ขอเป็นแบบที่าหายลิกดิกมอสดนะช่างผมแมออ่ง่ะคืนแค่ โกรธมากกระทืบโอเว่นหัวเอาขึ้นแค่นี้พออ่รอก็เหมือนเดิมแชมป์แท็กหญิง อ่าฮิตโรฮิตโรมมาสแมคดาวอะ่ะโอ้แต่รูปรูปเยอะเลยนะฮิตโรมเผมขึ้นรูปไม่ทันแล้ว <laughs> อ่ะคิดลีอ่ะคิดลีไปรอไม่อยากเรียกแบกแบกแคทนะ <laughs> อ่ะโอเค <laughs> กว่ากว่าจะหารูปครบนี่ก็ผปลา,าไปโอ้โ oh, ห oh. หมดพอดี พักโฆษณาพอดีก็เลยอ่ามาตรงนี้ดีกว่านะครับก็ฝั่ง SmackDown รอบ3มีไอ้ Happy Corbin กับ l ิ d ิ i ม Moss ใช่ไหมแล้วก็ได้ไอ้ h i ต r o ไปทั้งทีมทั้งกลุ่มเลยนะครับส่วนฝั่งรอเนี่ยรอบหลังเนี่ยจะเป็น tag ทีมหญิงแชมป์ท a กทีมหญิงนะก็จะเป็น n i k ก i c คลอนิก k k i Ash กับ r e a ล i p l e y แล้วก็ k a i t l y นะครับประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมาก รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย,ายรอบสี่ใครายโอมีนายโอมีมาสแน็ดาวน์นะจ๊ะ และโดมินิกด้วยนะต้องไปเป็นคู่ลูกไม่ทันแล้อพัดเจฟไปสแม็คดาว เยี <laughs> okay. ่นะโอเคเจฟออสตินทิรีมาที่รอกลับมาอีกแล้ว เอาไะลงเทียรูปโอเคอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวทำรูปก่อน <c oughs> จะจบแล้วจะจบแล้ว เพราะว่ามันเป็นรอบสุดท้ายนะนะครับโอเคมาตามนี้โอเคอ่ะสรุปรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายทางฝั่ง SmackDown เนี่ยได้ n นโอมิกับทนายของเจฟฮาร์ดี้ไปส่วนฝั่งรอเนี่ยเป็นเรโดมินิกแล้วก็ออสตินเตลรีนะครับนี่คือ สรุปนะฮะของรอดราฟอะไม่ใช่ของของดราฟเดย์อันนี้เป็นในรายการ s m c k k o w w นะฮะก็คิดเห็นยังไงครับรู้สึกพอใจไหมกับผลตรงนี้หรือว่ามีอะไรแบบเซิร์ฟหน่อยๆยไหมหรือว่าคิดว่าแบบอะไรบ้างก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องหมนปั้มเรสตอรี่ด้วยนะฮะแล้วก็ว่ายอย่างไงก็พิมพ์เข้ามาได้คลิปนี้โดโมลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ